สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตของกระดาน โอ เค เอ็กซ์ ดูนะครับว่าตอนนี้ตลาดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งห่างหายไปสัก สามสี่ห้า วันเนาะซึ่ง ก็ไม่ได้มาอัปเดตอะไรเลยนะ วันนี้ก็เลยมีเวลาว่างนิดนึงครับ ก็เลยมาว่าง เล่าในเรื่องของกระดานของเหรียญมีมนะครับ ซึ่งเหรียญมีมก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วครับ ช่องเหน่อพารวยเนี่ยค่อนข้างเก็บเหรียญเหล่านี้เอาไว้ค่อนข้างนิดนึงครับ ก็ พอตัวครับไม่เยอะมากนะ แต่ก็พอหาค่า กำไรเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ซึ่งในการเทรดหรือการซื้อเหรียญต่างๆเนี่ยครับ เพื่อนๆรู้อยู่แล้วครับว่าระหว่างเวลารอนะครับ เวลารอกว่าที่จะเหรียญกลับมาดีดกลับมาในราคาที่เราทำกำไรเนี่ย ซึ่ง บางคนอาจจะซื้อทิ้งไว้ซื้อทิ้งไว้นะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ามันมีการ earn เหรียญหรือ stake stake เหรียญเนาะ ก็คือ เหมือนปล่อยกู้นะครับ แล้วก็ไปออมเหรียญเอาไว้ stake เหรียญเอาไว้ก็จะมีผลตอบแทนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งบางเหรียญที่ผมซื้อเอาไว้นะครับในกระดานของ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ย ซึ่งผมซื้อเอาไว้ประมาณหนึ่ง หนึ่งปีหรือปีกว่าๆหรือหลายๆปีเนี่ย ซึ่งผม stake เหรียญเอาไว้ยกตัวอย่างนะครับ ก็บางตัวเนี่ยผมเก็บเอาไว้ก็ได้มาหกล้านเหรียญนะครับ อากิตะเนี่ยผมก็ได้มา แสนกว่าเหรียญนะ ซึ่งทุนทุนก็ประมาณแค่สี่เหรียญนะครับร้อยกว่าบาทสองร้อยบาทเนี่ย แต่ผมได้อัตราการ ดอกเบี้ยหรือการ stake เหรียญเอาไว้เนี่ยก็ได้ประมาณประมาณแสนกว่าเหรียญนะฮะ บางตัวนี่ก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่ง ก็ผลตอบแทนบางเหรียญก็ค่อนข้างมหาศาลเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ อยากบอกทุกคนครับว่าเราสามารถไป staking เหรียญเอาไว้หรือว่าไปไปไปออมเอาไว้ก็ได้ มันก็จะมีดอกเบี้ยออกมาเรื่อยๆ ในรายวันรายสัปดาห์รายเดือนเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่เฉยๆ โดยการที่รอเหรียญมูนเนี่ยเราก็ผมมองว่าก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ เพราะว่าเหรียญช่วงนี้น่าจะเห็นตลาดอยู่แล้วครับ ตลาดมันผันผวนนะครับ แล้วก็ มีการที่อัตราที่มันเข้าอะไร ลงเยอะนะครับ แล้วก็เงื่อนไขของเขาเนี่ยมีมีผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าในการที่ stake เหรียญเนี่ยเราจะขายได้ตอนไหน เราจะได้เหรียญตอนไหนนะครับ ซึ่งใครอยากรู้ก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำเอาไว้ในกระดานของ โอ เค เอ็กซ์ การซื้อการ staking เหรียญแล้วก็การออมเหรียญเราต่างๆเนาะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ของมันบอกนะครับอ่าปัจจุบันนี้ก็คือ เหรียญลงเยอะนะครับก็เราก็ซื้อลงทุนนิดหน่อย แล้วก็จะได้ผลตอบแทนค่อนข้างคุ้มนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเราสามารถวางแผนได้ในตลาดคริปโตเคอเรนซีในช่วงนี้นะครับ อตอนนี้ตลาดก็ นิ่งๆนะครับ ทรงๆตัวเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องวางแผนบริหารจัดการดีๆ แล้วก็เหรียญ Babydoge coin นะฮะ ตอนนี้ถ้าเรามาเทียบเนาะ กับระยะเวลาประมาณ สาม เดือนโอ้นะก็ร่วงเยอะอยู่นะครับ นี่ เราจะเห็นภาพรวมก็เรียกว่าไม่ได้ขึ้นอะไรเลยเนาะนี่ครับ เรียกว่าราคาค่อนข้าง ถามว่าน่าเก็บไหมก็น่าเก็บนะครับ ซื้อเก็บออมไว้ได้นะครับ รอรอที่เขาดีดกลับหรือรอข้อมูลอัตราเปอร์เซ็นต์ที่ได้จะได้กำไรก็น่าจะเยอะนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เดือนเก้าปีหกสี่เนาะเรียกว่า หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมก็ซื้อตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ก็เคยดีดแล้วก็ไม่ได้ขาย แล้วก็ช่วงนี้ก็ร่วงลงมาอีกนะครับ ก็ลองบริหารจัดการในกระดานพอร์ตของตัวเองดูนะครับ วันนี้ก็มาบอกเล่าเนาะในเรื่องของการ staking เหรียญแล้วก็เทคนิคต่างๆ ระหว่างรอเหรียญมูนนะครับ ว่าไม่ให้เสียเวลาไปเปล่าๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหน่อพารวยด้วยครับ สวัสดีครับ